างคะ
คือประมูลทีเดียวได้3ตัว
เออ
ประมูลเป็นทีมก็ได้นะครับ
คือเอาแล้วไปหารกัน
จับ แล้วเอาไปแบ่ง
ประเด็นคือตอนแรก ไม่มีอะไรเซ็นเนี่ย เขาก็จะเอาอยู่
เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ขอเคลียร์ให้กล้องนิดนึงนะครับ
มา
ขึ้นมาอีกนิด
โอ้ครับเดี๋ยวตรงนี้เคลียร์หมดเลยครับ
ลูกเลยไหมคุณไว้
ว้าวไหนบอกกลับแล้วไง กินข้าว เออหน้าเขาเรียกว่าลองก้มๆกันหน่อยดีไหมคะเพราะว่า
ไปนิดนึงไหม
หน้าไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่เห็นกันเลยโอ้โห
ไม่สวย
คุณอาจจะต้องคุกเข่าหน่อยลูก
ชิดกันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอ้ชิดไม่ได้
ชิดกันหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้ผมขอเคลียร์ให้กล้องรายการนิดนึงครับ เดี๋ยวตัว
เออนั่งเลยเหรอลูก
มานี่ดีกว่ามา
พัดนี่หน่อย
จะได้ balance กัน
พัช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  มานี่หน่อย
โอเคยังไขข้อเริ่มเสื่อมกันหมดแล้วเนี่ย
พร้อมไหม พร้อมไหมครับ
พูด นี่ของพ่อขับนี่ อ่ะพร้อม
ดาวย่อนิดนึง
ดาวนะ
ดาว
ดาวย่อค่ะดาวย่อ
ย่อนิดนึง ย่อนิดนึงไม่ต้องย่อโอเค
ดาวย่อนะคะ
เอางี้ครับเอางี้ครับดาวมาอยู่ตรงนี้ดาวมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็
ไม่เอานะคะ
โอเคซ้ายเลยซ้ายสุดเลยซ้ายสุดเลย โอเคเนี่ยระหว่างนี้เลยโอเค
เฮ้ยทีมงานสงสารข้อเข่าพี่ฝนกูด้วยเว้ย
โอเคได้
พี่ฝนกูย่อนานเลย
นั่นแหละ ขยเยอะหน่อยนะ
อะไรคือขยเยอะ
ขยเยกแล้วกันเนาะ
พร้อมไหมฮะ1 2 3ยิ้ม สวยจังเลยนะคะ
พี่อาเป็นไร
บิว โอเค อ่ะในโอกาสนี้นะคะเรามีตัวแทนจากสมาคมจาก Make a Wish นะคะมาพูดคุยกับเราด้วยแล้วก็พร้อมรับมอบเงินบริจาคนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้สักนิดนึงนะคะเรื่องของความต้องการของน้องๆด้วยยังต้องการอะไรอยู่บ้าง
เราสามารถบริจาคได้ที่ไหนบ้างค่ะ
เอาอันไหนก่อนดี
อันรวมๆกันก็ได้ค่ะพี่
หนึ่งนะคะก็คือต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาช่วยทำบุญให้กับน้องๆคือโครงการของเราเนี่ยเป็นโครงการที่ช่วยเหลือน้องที่ป่วยนะคะโดยการทำความฝันให้เป็นจริงก็หลักๆก็คือน้องที่จะป่วยเป็นมะเร็งนะคะหรือว่าป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับประสาทกล้ามเนื้อเดินไม่ได้นะคะหลักๆแล้วเราก็คือจะทำความฝันเช่นพาน้องๆไปเที่ยวหรือว่าพาน้องๆไปพบกับใครที่คนที่น้องอยากเจอหรือว่าทำให้น้องได้เป็นหมอหรือว่าได้เป็นนักบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลักๆก็จะเป็นงานของเรา
แล้วใครที่อยากช่วยเหลือโครงการนะคะ สามารถติดต่อหรือทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมคะ
ก็ หลักๆคือถ้าเผื่อ เข้ามาดูใน Facebook ของเรานะคะ เราก็จะมีเลขที่บัญชี ถ้าอยากจะบริจาคเงินก็บริจาคโดยตรงได้ หรือว่าอยากจะบริจาคเวลานะคะ จริงๆคืออยากให้ทุกคนมาช่วยกันบริจาคเวลาช่วยเหลือน้องๆ
เนาะการให้เหมือนเป็นการต่อชีวิตให้เขาอีกนะ เติมความสุขให้เขาก็ต่อชีวิตเขาได้ไปอีกหลายวันเลยทีเดียว
คือแบบครึ่งชั่วโมงของเราเนี่ยนะคะ เราไปเจอน้องเนี่ยมันการเพิ่มประสบการณ์ชีวิตให้กับเขาอะค่ะ มันเปลี่ยนชีวิตเขาได้
ค่ะ ฝากด้วยนะคะสำหรับโครงการ Make a Wish ทำฝันให้เป็นจริงค่ะ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณสุพัฒน์งามวงศ์ไพบูลย์ค่ะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด บริษัท SF Corporation จำกัดมหาชนนะคะ ผู้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในวันนี้เชิญถ่ายภาพร่วมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียนเชิญเลยค่ะ เรียนเชิญตรงกลางเลยก็ได้ค่ะคุณพี่ SF ดีดีค่ะคุณพี่คะ เอาละค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันเลยนะคะ ขอให้ทุกคนยิ้มค่ะ อาจจะพูดคำว่าขี้ก็ได้นะคะ
เดี๋ยวเกรงใจผู้บริหารต้องให้
อ๋อ โทษค่ะ เป็นคำว่าขี้ก็ได้ค่ะขี้
ฉี่เอาฉี่แทนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
นะ
ผู้บริหารอนุญาตค่ะกรุณายิ้มพร้อมกันและตะโกนคำว่าฉี่ แหมมาทั้งห้องน้ำเลยนะคะถ้าอุจจาระปัสสาวะเลยทีเดียวนะคะ พร้อมกันค่ะมองกล้องกลางนะคะชะนีเสื้อแดงค่ะ1 2 3อย่านานค่ะสงสารพี่ฝนค่ะ
พี่ฝนดาวขอโทษนะคะ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองกล้องนี้ด้วยจ้า หนึ่งสองสาม เดี๋ยวรอพี่อาร์ตแป๊บนึงพี่อาร์ตกล้องนี้ด้วยหนึ่งสองสามโอเค ขอบคุณจ้า
เออ
และสุดท้ายเดี๋ยวพี่อาร์ตจะบอกและสุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่า Happy New Year พร้อมๆกันนะครับแล้วเดี๋ยวร้องเพลงปีใหม่พร้อมกัน
ร้องเพลงปีใหม่ด้วยอ่ะ
ร้องทำไมอ่ะ
โตเมืองนอกอ่ะ
ร้องให้จบนะ
อ่ะใช่ใช่ไม่หมายถึงว่าและสุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่า Happy New Year
เอาเลยไหมมิว
เอาเลยเอาเลย
อ่ะ เอาแล้ว
ซีดีอยู่ไหน
อ่ะพร้อมค่ะ
เดี๋ยวถามจาพนมให้แป๊บนึง
พร้อมแล้วเอาเลย
ซีดีกูอยู่ไหน
อ่ะและงานในวันนี้นะคะก็จบลงเอาเฮ้ย นับ5ด้วยนะ และงานในวันนี้นะคะก็ได้จบลงด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความสุขกันอย่างทั่วหน้าเลยรวมถึงเงินบริจาคที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้นะคะเราก็จะไปมอบให้กับน้องๆจากสมาคม Make a Wish ทำฝันให้เป็นจริงด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่มาร่วมสนุกกับเราในรายการ Add Friends นะคะปีหน้าเรายังคงอยู่ด้วยกันอีกแน่นอนนะคะแต่จะมี meeting กินเลี้ยงแบบนี้อีกทีเมื่อไหร่ต้องติดตาม
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อาจจะไม่เจอหน้าพี่อาร์ตแล้วนะคะรายการเดียว
เฮ้ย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 
ใช่ค่ะพี่ดาวมาแทนค่ะ
เฮ้ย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 
รีบเลยรีบเลยนะคะรอเล่นรอเล่นแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวพวกเราทุกคนต้องกล่าวคำว่า
Happy New Year เพลงทันสมัยมาก ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ ใช่ของใครอีเคคติกสุนทราภรณ์ เป็นการนำมา cover ใหม่ กล้องจับอยู่นะคะ ข้อเข่าโอเคไหมพี่ข้อเข่าโอเคไหมคะ
ต่างสุขสัน
เดี๋ยวปีหน้าจะลงกับเอ็มนะคะ ร้องไม่ได้ถั่วงาถั่วงาไปนะคะ เราเก็บภาพอยู่นะคะ ถั่วงาถั่วงาปลาร้าปลาแจ่ว ร้องไม่ได้เล่นใหญ่ไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวใครมีหมอนมีเสื่อปูนอนกันไปเลย
สุดยอดค่ะ
สวัสดี ปีใหม่
Happy New Year ค่ะ เจอกันใหม่ปีหน้าเนาะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคนที่ประมูลของเต๋าออมแล้วก็ตีนาอยู่ก่อนนะครับ คนที่ประมูลของออมได้จ้ะ
เวทีกับศิลปินก่อนมาที่อาร์ต
โอเคครับเต๋าเดี๋ยวเชิญคนที่บริจาคให้เต๋า